พาไปที่เพชรบูรณ์ครับเขามีงานแข่งเรือเป็นงานแข่งเรือยาวอุ้มพระดำน้ำโอ้เป็นงานดังของเพชรบูรณ์นะในขณะที่เรือฮะอุ้ยกำลังบึดจำบึดจำบึดจำบึดเลยฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏมันเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปครับ
ดึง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  ดึง ดึงเร็วดึงเร็ว โอ้ยเร็ว กู้ภัยเร็ว โอ้ย กู้ภัยจับเรือ ต่อหม้ออีก โอ้ย ขวางไว้ ขวางขวาง จนโอ้ย อุ้ยขนลุกเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ก็ ปังเรียบร้อย ก็ โอ้ย ไม่เหลือมันเอาไม่อยู่หรอกต้านน้ำอย่างเงี้ย อุ้ยไล่ไปทางนู้นแล้ว เอาคนก่อนเอาคนก่อน น้ำมันแรงด้วยตรงนั้นน่ะ
กองเชียร์ไม่ได้เชียร์แล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้ต้องช่วยฝีพายก่อนฮะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมในงานแข่งเรือยาวอุ้มพระดำน้ำที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเนื่องจากว่ากระแสน้ำในแม่น้ำป่าสักสีแดงขุ่นไหลเชี่ยวกรากแน่นอนช่วงนี้ฝนตกหลายจังหวัดแล้วก็ถ้าน้ำสีแดงขุ่นแปลว่าอะไรน้ำป่าไหลหลากครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญน้ำมันมีระดับที่สูงนี่จริงๆเกือบจะโอ้โหสะพานนี่เกือบระดับน้ำเกือบถึงสะพานแล้วเหมือนกันนะฮะปรากฏว่ากระแสน้ำไปพัดท้ายเรือลูกสาวศรเพชรครับ
ค่ะ
เรือเนี่ยมันเบนเข้าฝั่งส่วนหัวเรือเนี่ยเบนออกสู่กลางแม่น้ำที่มีกระแสน้ำแรงจนหัวเรือหักและล่มกลางแม่น้ำครับฝีพายมีทั้งหมดสิบแปดคนก็ตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นฝั่งบางส่วนนี้เกาะเรือที่กำลังลอยอยู่ชาวบ้านกองเชียร์นี่ตะโกนโวกเวกเลยฮะคุณผู้ชมฮะไม่ตรงไม่เชียร์แล้วฮะเพราะตอนนี้เอาคนให้รอดก่อนทางเรือกู้ภัยของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ก็คอยที่จะรีบเข้าไปช่วยนะครับโดยบังคับเรือท้องแบนให้ขวางครับแล้วก็ดันเรือยาวเนี่ยไม่ไปชนกับตอม่อสะพานครับแต่อย่างที่เห็นคือกระแสน้ำมันไหลแรงมากนะฮะจึงดันเรือไว้ไม่ได้แล้วก็กระแสน้ำเนี่ยพัดเรือยาวแล้วก็ดันเรือท้องแบนเนี่ยไปติดกับตอม่อท่ามกลางเสียงที่หวีดร้องของผู้ชมทั้งสองฝั่งนะฮะคุณผู้ชมฮะ คือคนที่เป็นกองเชียร์หรือชาวบ้านที่ดูทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะพยายามฮะโยนเสื้อชูชีพลงไปให้กับฝีพายที่ลอยคออยู่ในน้ำเพราะว่าตอนแข่งอ่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับอย่างหนึ่งการใส่เสื้อชูชีพอ่ะมันไม่สะดวกเหมือนกันนะบางทีในการจะพายแข่งเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะแต่พอเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จำเป็นสุดท้ายช่วยลูกเรือทั้งหมดอย่างปลอดภัยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะแข่งขันการพายเรือทวนน้ำในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณนะฮะท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์และคุณผู้ชมงานนี้เป็นงานใหญ่ของเพชรบูรณ์ที่สำคัญนะคุณผู้ชมนี่ดูสภาพเรือหักเลยนะฮะและที่สำคัญในงานเขาติดป้ายเลยครับการแข่งขันพายเรือทวนน้ำหนึ่งเดียวในโลกซึ่งคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังครับบอกว่าขณะที่เรือลูกสาวศรเพชรเนี่ยเข้าสู่เส้นชัยแล้วอะ แต่ปรากฏท้ายเรือมันเบนเข้าฝั่งฮะทำให้หัวเรือมันหักแล้วก็ล่มก่อนที่ฝ่ายจัดงานยกเลิกการจัดงานทันทีและการแข่งขันด้วยนะครับลองไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์ครับ
พี่ ไม่มีใครเป็นไร อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ก็คือยุติละ ยุติการแข่งขันแล้วครับ กลัวไหมครับสายน้ำแรงๆแบบนี้พี่ กลัวกลัว อ๋อ เพราะมีประสบการณ์ไปแล้ว อ๋อ เรือตายสองเลย เหรอฮะของพี่อะนะ ครับสภาพเดียวกันเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะงานเดียวกันเลยครับผู้ชมเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้โดยเรือมณีสายชนล่มระหว่างการแข่งขัน ครั้งนั้นมีฝีพายเสียชีวิตสองรายนะครับแต่ครั้งนี้เดชะบุญนะคุณผู้ชมฮะไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะทุกคนปลอดภัยดีแต่ว่าแน่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเพราะหนึ่งแข่งกับทวนกระแสน้ำและช่วงนี้อย่างที่บอกไปน้ำมันแรงและที่สำคัญน้ำป่าลงมาอีกนะครับผม